เต้นก่อน โอเคนะพร้อมแล้วขอ music ค่ะ นี่ เป็นไงจำท่ากันได้บ้างไหมคะ นั่งมองกันเคิมเลยท่าเธอไม่จำกันเลย โอ้โห อ่ะ มาดูเสียงคะแนนของ Prince Kacha หน่อยแล้ว ก็ถึงแม้ว่าในใจลึกๆของเมย์เนี่ย จะโอนเอียงไปทางด้านของ Prince มานะ <laughs> แต่ก็คงสู้แรงกรี๊ดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องแบบทางด้านของ Prince มานะคงต้องถอยให้ Prince Kacha นิดนึงแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรก็ขอฝากหน้าที่ปราบบอสไว้ที่คชาแล้วกันนะครับ
นะคะ ถามบอสด้วย
ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆฝากแฟนคลับ ช่วยคชากันนิดนึงให้กำลังใจคชานิดนึงแต่ก็อยากฝากคชาว่า
นะคะ
ครับ คราวหน้าอาจจะไม่ใช่เป็นผู้โชคดีตลอดไปอ๋อ
อ๋อ คือจะบอกว่าตำแหน่ง Prince นี่ไม่ใช่ว่าได้แล้วได้เลย
ใช่
ก็มีคนมาโค่นตำแหน่ง Prince ได้ โดยเฉพาะ Prince มาของเราบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปซุ่มซ้อมท่าเต้น วันนี้อาจจะแบบว่าเออนิดนึงในเรื่องของการเต้นนิดนึงนะคะ อยากให้สุดท้ายอยากให้ทางด้านของ Prince มานะค่ะฝากถึงเกม Magic World ทู ไว้หน่อยแล้วกันค่ะ
ครับก็เอ่อเกม Magic World นี้เราเพิ่งเปิดมาจริงๆก็ไม่นานนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ยังมีเนื้อหาดีๆ ยังมีฟีเจอร์ดีๆ มีลูกเล่นดีๆ ที่สำคัญนะครับ ก็ยังมีคชานะครับที่จะเข้าไปเล่นร่วมเล่นในเกมด้วยนะครับยังไงก็ฝากเกมนี้แล้วก็ฝากคชานะครับกับเกมนี้แล้วก็เล่นเกมนี้นานๆนะครับขอบคุณมากครับ
นะคะค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ Prince มานะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ Prince มานะนะคะ ได้พักก่อนแล้วกันนะคะ มาอยู่กับคชากันต่อดีกว่า